เอาล่ะตอนนี้เราก็จะมาลงดันดันอะไรนะ
ครับผม
ครับบอก
คาโบ
ขอบ้านแป๊บ
นะฮะก็เดี๋ยวเราเข้าดัน ลงครั้งแรกเลยนะ
ทำไมมันมีปื้มสองคนล่ะ
ยูฮูโอเค
ซื้ออีกรอบ
ผมซ้ายตลอดใช่ไหม
ซ้ายทุกรอบ
ดู
โอเค
ดูตามชื่อเลย
สามสองหนึ่ง
โง่ใครบัฟวะไม่ได้
เดี๋ยวบัฟให้อีกทีในดันพี่
เออ
อือหืออือหือแหลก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 
มีร่างสังหรณ์ว่าฝั่งขวาแต่ทางว่าฝั่งซ้ายเยอะ
ตายเยอะอะพี่ มา
แล้วเราก็เข้ามาในดันไปซ้ายสินะ
ไม่ใช่พี่เตมาประตูเดียวกันก่อน
อ๋อเหรอ
ยังยังยัง
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเย็น
อ๋อเหรอ
เนี่ยซ้ายมา
เดี๋ยวยังโหลดไม่เสร็จเลย
มาพระมาเร็วเอากลับ
โอเคโอ้ยโหลดไม่เสร็จ
โอ้ทำไมเล็กจังวะ
ตายแล้วเรา
แหลกแหลกแหลก
ตีฮิวรัวๆเลยนะไม่ต้องตี
แหลกแหลก โอเค
เออฮิวอย่างเดียวพอ
อ้าวได้ขิง skill ซะงั้น
ภาพพี่เราแม่งเอ้ย
กำแล้วจะตายเตะช่วยหน่อย
อืม
มันตีแรงมาก
มันไม่ได้ตีแรงมันติดพิษ
คือนะพิษเสร็จเร็วเหมือนกันนะพี่นัท
พี่เบอร์เซิร์ฟคนที่สอง
อือหือ frame rate ตกแบบกระตุกมากจ้า
ใครก็ได้ไปเปิดเท
ไอ้ทาริกฮัทมันเลยเปิดตลอดไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้พี่ไปเปิดเองเน็ตดีอยู่โอ้ตกใจตกใจเหี้ยจะเดินตก
เอาซ้ายนี่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย
จะตายจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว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 
ไปอาพระ
อยู่นี่
ปาแป้งไงดิ
เฮ้ย
ใจเย็นพี่
หาอยู่แต่เย็นพี่
กลาง เอส พี ขึ้นมานี่ไม่ใช่อะไรนะ เอส พี พระหมด หิวไม่ได้
มันดูด
มันทุบหลับเลย
หมดละ
สองตัว
ใครเป็น
ตีหน่อยดิ
แล้วที่บอก
ตีหน่อยลืมปลาสัตว์มาว่าทำไมไม่เกิดอยู่
เนี่ยผมว่าแล้วพี่ต้องลืมเพราะผมเกือบลืมเหมือนกัน
เออผมก็ลืม เนี่ยพี่บอกผมเก็บสัตว์ไปแต่แหละ ว่าแล้วทำไมถึงจะตาย
เอ๊ะทำไมเลือดไม่อัพวะงงกัน
อ๋อถ้าเข้าดันแล้วสัตว์เรียกไม่ได้เหรอครับ
เรียกได้
ตอนก่อนน่ะที่จะถ่ายรูปอ่ะ
เออ
ที่บอก
โดนเตะฆาตกรรม
เพราะมันบัง <laughs> นี่ก็เก็บตามปื้มเกือบตาย
ว่าทำไมเลือดไม่ขึ้นวะตอนเมื่อกี้
เดี๋ยวตาหน้าออกไม่ได้เลยเดี๋ยวรีบเข้ากันเซ็ตยาในสัตว์หน่อย
ตรงกลาง
ไปนี่เตะไปกลางก่อน
ฮะ
ไปกลางไปกลางไปวางฮิว
อ่าฮะตำแหน่งไหนบอก
โอ้โห
วางไปเลย
เลื่อนไหนหนู
ตรงนี้แล้วกันนะ
วางเลยเดี๋ยวเข้าไปเหยียบกันเอง
ใครเป็นศพวะโอ้โห
แต่ไม่ได้ฮิว
ประเด็นคือ อันนี้คือเตต้องเดินไหนเนี่ยซ้ายใช่ปะ
ซ้ายซ้ายยังตลอด
โอเค เอส พี มันไม่พอมันดูด เอส พี หรือไงทำไม เอส พี แบบหายเกลี้ยงสับสูญ
โอ้
เอส พี ไม่ค่อยจะมีเลย
เข้าดันนี้รู้สึกตีเบามาก
ใช่ใช่มัน nerf มัน nerf damage
มัน nerf damage เราโอ้โหปล่อยอย่างนี้แล้วหลบไปเดี๋ยว
มันไม่ใส่เกาะมันเนี่ยตีไม่เข้า
มันพูดว่า nerf ก็ไม่ถูกเหมือนแบบพลังป้องกันมันสูงอ่ะเออ
เออต้องเจาะต้องตอกเจาะก่อนสูงสูงอ่ะจะตีเข้า
ถ้าใครจะเกาะมากก็ตีตีบอสมีดอีกโอ้โหเรื่องมากมากแบบนี้อดอกของอยากจะคุย
ของเตาผุยมาก
ประดับพี่
เรามาเอาเครื่องประดับพี่
หนีหนีไปตรงกลาง
แต่มี เอส พี มาวางได้เลย
ฮะ เอส พี คูลดาวอีกยี่สิบห้าวิ
ไม่ได้ไม่มีคนวางแล้ว
ไม่เป็นไรรอไอ้ตรงนี้หายค่อยเปิดต่อ
โอเค
กลางโลเลยกลางโลตอนสับ
อูอูอูวาง เอส พี แล้วนะหนึ่งสองสามฮึบ จะบอกว่าแหลกมากอะหรือเป็นเพราะว่าเราอัดวิดีโออยู่ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อู้
ตอนเคยอัดอะแหลกมาก
อืม
เนี่ยวินสังเกตเส้นมันอะถ้ามันเส้นใหญ่แบบเนี้ยมันจะ warp ก่อนยิง ถ้ามันเส้นเล็กๆอะมันจะปล่อยเลยมันจะไม่ warp
เนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ย
อ๋ออันนี้
เล็ก
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย อ๋อ
ปล่อยเลยยังหลบไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs>
เอ้ยตกน้ำ
วิ่งเคยลงแล้วไม่ใช่เหรอเอาตัวเบอร์เซิร์ฟลงอ่ะ
ครับ เบอร์เซิร์กแล้ว
นี่ลงครั้งแรกเลยจ้า
ถ้ามัน เส้นใหญ่ ถ้ามัน warp วินปล่อยโลกก็ได้นะถ้าคนอยู่ด้วยกันเยอะ
อืม
โอเคครับ
เออ
ๆแม่ก็ตอนมากระโดดฟันก็ได้
เอ้ยฮิวฮิวฮิววางวางกากบาทวางวางวางเออ
นอนสายเวท
ที่สาพุ่งมา
แล้วเดี๋ยวต้องไปทางไหนเนี่ย
บอส ไปบอสเลย
อ๋อ
อาร์มไหวไหมอาร์ม
โอ้ไอ้นี่มันเกาหลีเนี่ยบอกสิบสองเนี่ยตายได้ไงวะ
อู้ ยูฮู
ไม่ได้เช็ครอบมั้ยเนี่ยเห็นมันบทสิบสอง เห็นมันเป็นเกาหลีด้วยแล้วบทสิบสองก็เลยไม่ได้เช็ค
ตายเพราะเหตุฉุกเฉิน เป็นบั๊ก
อ้าวพอ
เตตายลืม
ใช่
กลับมาใหม่เอ้ยเลยเข้า
อ่าฮะ ถือว่าเป็นการตายให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่าถ้าตายแล้วต้องออกมาขนาดนี้เลยทีเดียว <laughs> แล้ว
แล้วเข้าแป๊บเดียวทางเข้ามันอ่ะ
อืมจ้ะ
ไม่มีคนเลย
โดนสับไปแล้วอ่ะ
ไอไฟสีแดงๆที่เป็นกากบาทตัวใหญ่ๆนี่คือห้ามโดนใช่ไหม
โดนได้แต่ถ้าโดนนานๆจะ
อ่า
โดนได้แต่โดนแล้วมันจะติดติดไฟอ่ะ
ตาย
ติดโดน
อ๋อ
โดนแล้วเจ็บ
โดนแล้ว อยู่ยากเลยบอกเลย
มันจะติด burn พอมัน burn แล้วเราจะเพลิน
จ้ะ
ฮะ
คนละ burn
จ้ะ
สายเบิร์น
ชัดเลย
สายชัด
เฮ้ย
เอ้ย
เพราะตะกี้เตโดนไฟสีแดงนั่นแหละเลยตาย
ตอนนี้ damage โหดจังวะ
ดาบมันเท่าไหร่นะครับสามสิบเอ็มใช่ไหม
โง่อย่าหวังเลย
ประมาณ
หวังยิงดิ
ท้ามันจะกลาง เอส พี ไหมอ่ะไม่งั้นเตะกลางแล้วนะ
กลางเลย
เนี่ย
ถ้าสนใจมันหรอกวางทับกันก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ขึ้นวะ ที
โอ้ยเหี้ย
เอาเลยครับตรงนั้น
ปัดกวาดปัดกวาดเข้าไปลูก
โอ้ไปไงวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ ขอเดิน เดินอ้อม โอ้โห แล้วกูจะเดินอ้อมทำไมเนี่ย อืม
โอ้โหตัวเวทไปอยู่ฝึกสุดมุมนู้นเลยว่ะ
กำ ไม่ถึงอีก
ยาว
อุ้ย เกือบ
ยินโดนโคตรเบาอะ โดนมันฟันดอกเท่าไหร่
เมื่อกี้ตอนมันโดดทุบมันบล็อกติดก็เลยไม่โดนครับ เดี๋ยวลองดูตอนฟัน ไม่กี่ร้อยเอง
โอ้
สามหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ๆนี่โดนทีเก้าเก้าเก้าอ่ะ
เออ
โอ้โห
ความยุติธรรมมันอยู่ไหนเนี่ย ตัวก็เปาะ ไม่น่าเล่นเมดเลย
โอ้โหพุ่งมาเวท ช่วยแล้วกัน
นู่นปื้มไปตัวล่างไป
ฉันน้ำแข็งช่วยไม่เป็นไร
อืม
บอกพันนี้เอ้ยฟัน
ตรงนั้นเขามีพระดีอยู่แล้ว เราเป็นพระก๊อกก่อยก็ลงมาข้างล่างแล้วกันเนาะ แต่ลงมาถึงเขาก็
ตามมอสเลย
ฆ่า ฆ่ากันเสร็จแล้ว
ระวัง
เฮ้ยจะวาร์ปหลายๆที่
โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย
ธรรมดา
อ๋อโดนพายุ
สับขาลอก โอ้โหเหี้ยพุ่งพุ่งมาแล้ว
อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย
ตัดเอ้ยเหี้ยเอ้ย
เตรียมเล็งไว้เลยครับใครได้ last shot แล้วก็ ของห้าชิ้นนะ
ใช่เหรอ
ใช่ผมเคยได้ตอนนั้น
มันสุ่ม
อ้าว
มันไม่เกี่ยวกับลัดช็อตหรอกมันสุ่มมันบางคน
เออไป
แล้วแต่ว่าใครจะได้
อ่ะ
ยืนตรงไหนไม่ยืน
ลัดช็อตเนี่ย
มายืนอยู่ตรง
ไม่ต้องยกไม่ต้อง ไม่ต้องไปเกิดแล้วน่าที่จริง
อ้าว
เกิดเลยก็ได้เดินรีบเดินมา
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยุงมาแต่ไหนเยอะแยะวะเหี้ยเอ้ย
ฟิว
อ้าว
อ้าว
มีไฟไหมเนี่ยตรงเนี้ยมีนี่หว่าโอ้เห็นเดือนกัน
โฟบอส
เลือดบอสใกล้หมดยัง
โดนฟาดสองพัน
กำลังเข้า ฟิว
โอ้โห
อืมแค่มอง
ยอดแต่พี่เลยผมเนี่ยเกือบโอ้โหเหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ย สักทางไอ้สัตว์ เสียวเนี่ย
ทันไหมนะ ทันอยู่
บินกลางโลกได้ปะ
อ๋อมันดีเลยอยู่ครับ cooldown ไม่หมดเลย
เอาไม่เป็นไร
ไปไหน
โอ้โหมึงไม่ตาย
อ้าว
โอ้เห็นของดรอปแล้วร้องไห้เลย
ตรงนู้น
เออ
ดรอปอย่างนี้
เล่นอย่างลำบาก
<laughs>
เอ้ยเหี้ย
โอ้ยแต่ damage แรงกว่าไอ้คาถานั้นเยอะเลยว่ะปื้ม นี่กดไปเก้าล้านกว่า
เหรอ ต้องดัน
ทั้งด้านดิ
แค่ตัวนี้ อ๋อไม่ก็นั่งงงว่าทำไมเยอะกว่าวะนี่ได้แค่แปดล้านเองตรงบอสแปดล้านแปด
ตัวนี้เรื่อง
เยอะกันจังไม่ทั้งนั้นเจ็ดล้านเอง
ผมหกล้านหกล้านสามเองเนี่ย
<laughs> โอเค
เช็คยังไงอะครับว่าเราทำได้เท่าไหร่
ลองเปลี่ยนเป็นดาวแดงสองคู่ดีกว่า
กด setting ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ อันไหนวะ
รีลุก
โอเคงั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ บ๊ายบาย